สวัสดีครับวันนี้กะนะครับผม มาเตรียมขึ้นของนะครับผมไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ3คัน คือเก่าพี่น้องเด้อนะครับช่วงนี้งานเร่งตลอดเลยนะครับ บ่ได้เซาเลยครับผม กำลังเริ่มสิเซาไข้แล้วพี่น้องแต่ว่าก็ทันได้หายดีดอกนะครับผม สำหรับทีมงานเฮานะครับก็นี่นะครับเตรียมขึ้นของอีกแล้วนะครับมื้อนี้ นะครับครับมื้อนี้ก็เป็นวันนะครับ ที่27นะครับผม กันยาแล้วนะพี่น้องเด้อใกล้สิสิ้นเดือนแล้วนะครับส่งงานบ่ทันได้ทัน FC อยู่ถ้าท่านใดคันบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเพราะว่าก็ รอบต่อไปก็สิขึ้นไป อุบลนะครับผม3เครื่องอีกรอบนี้ก็ ไอ้อุดร รอบหน้าก็อุบล นะครับแต่ว่าก็สิไปส่งวังน้ำเขียวก่อนจักคันหนึ่งแล้วก็ ระหว่างนั้นก็สิได้ รอขึ้นของไปอุบลเพราะว่าอุบลมัน3นะครับนี่ครับเสร็จจากนั้นก็จั่งสิไปสายกาฬสินธุ์ต่อเลยนะครับกับสายขอนแก่นกระนวนนะครับ อีก3นะครับผมยังบ่ทันแล้วนะครับยังมีอีกนะครับผมสารคามอีก ยังบ่ทันแล้วนะครับมีทางอ้อมๆแอมๆหลายแฮงพี่น้อง ไล่บ่ถูกเลยพี่น้อง นะครับตัวนี้ก็กำลังเตรียมขึ้นของนะครับ อันนี้ก็เป็นงานตัวใหม่เดี๋ยวจะได้พามาเบิ่งนะครับเดี๋ยวตัวนี้เพิ่งเฮ็ดแล้วว่าหั่นนี่ครับเฮ็ดอยู่มื้อน้อยๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สิพาไปเบิ่ง นะครับ เป็นได บักเท้าหมอนกิ้ว คือบ่ โอ้ ข้าวหมอนกิ้ว นี่ครับมื้อนี้แต่งตัวเรียบร้อย ปเอื้อมของจังหวัดใดเอื้อมมัน ของวังน้ำเขียวแม่นบ่ อันนั้นของวังน้ำเขียวกำลังขึ้นอยู่นะครับ โคราชเฮาเนี่ยครับวังน้ำเขียว โคราชก็หลายนะครับผมทั้ง FC เก่าทางไอ้ อิหยังก่อคือ ไอ้ด่านขุนทดนะครับไอ้ห้วยบงนะครับเพิ่นโทรมาสั่ง รถรุ่นใดล่ะ50หรือ40ล่ะครับผมเพิ่นเห็นตัวอย่างอิซากิกันนะครับเพิ่นก็โทรกลับมาสั่งนะครับ อันนี้บักนี่เล่นหยังเล่นเฮ็ดน้อยหยังอีกอะ รับจ็อบ ไปรับจ็อบเป็นหยังก็ให้มันนำเองโลด รับจ็อบเป็นหยังนี่ เสาเด้ รุ่นใดแน่ล่ะนี่
40กับ50
โอ้40กับ50ได้จักคันแล้ว จักชั่วโมง3คัน ชั่วโมงครึ่งคันละจักบาทเขาจ่ายคันละจักบาท
150
150โอ้ยมันน้อยโพดระดับสร้างใหญ่นะ150บ่นี่แม่บ่คุ้มดอก นี่ครับอันนี้เสาแม่นบ่นี่ เสาแล้วก็ ชุดนี้ก็สิเป็นชุดหยังคือชุดคอเด้เนาะ ชุดคอแม่นบ่ชุด แกน2แม่นเด้ออันนี้นะ เออๆน่ะแกน2นี่ครับเหล็กรางน้ำทั้งชุดเลยพี่น้องเอ๋ย งา นะครับก็สิเฮ็ดอังกาลาอีก 2-3 อันนะครับ อังกาลา อังกาลาส่วนมากบ่ค่อยได้ส่งต่างจังหวัดเด้อครับเด้อ <laughs> หรือว่าคันอยากได้ก็มาเอาเองโลด มันจะเอาขึ้นรถไปได้บ่ต้องเบิ่งก่อนนะครับถ้าเอาขึ้นรถไปได้ผมก็สิพยายามเอาขึ้นรถไปให้นำนะครับ อังกาลานะครับ หรือว่าแนวนี่ล่ะ บักหยังเฮือทดต่อไอ้ซ้อน เขาเอิ้นหยังเฮือตัวใส่ท้ายหลังไหม เขาเอิ้นหยังเกาะ กระบะหลังนะครับ กระบะหลัง โอ้ย นั่นแหละกระบะหลัง อยากเฮ็ดแบบปลูกมันก็ได้ อยากเอาแบบ ยายฉีไก่ก็ได้ แบบพับก็ได้ แบบพับคางก็ได้ แบบพับ ปิ้นหน้าปิ้นหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่เขาสั่งเอานะครับเด้อ แล้วแต่มักอันนั้นผมเฮ็ด ใส่แต่ของเองก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิเฮ็ดออกมานะครับวางจำหน่ายนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็ถามหลายสั่งหลายนะครับ เอาบ่ต้องหันบางละ งานลาดงานหลวงนำอย่างเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นของจังหวัดอะไรเอ่ย อันนี้ของไอ้ ของยังวะ ของบ้าน บากหญานะครับ บ้านบากหญาบ้านบากหญา อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรนะครับ2 คันเลยนะครับ เคยไปติดไว้แล้วเดือนที่แล้วนะครับ บ้านบางหญานะครับ เพิ่นเห็นตัวอย่างกันเพิ่นก็สั่งเลยนะครับบ้านบางหญาเมื่อนั้นผมจำได้ว่าไปติดน้ำหมึก น้ำมือแรงนะครับ6 โมงแรงนะครับ นี่เป็นชุดของบ้านบางหญานะครับ50แรงสีส้มนะครับ นี่ บ้านหนึ่งบ้านซื้อบ้านบางหญาพี่น้อง นะครับ แล้วก็บ้านบางหญาอีกคันหนึ่ง50แรงคือกันนะครับ อันนี้ก็บ้านบากหญากันนะครับนี่ เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้จะเป็น36แรงนะครับอยู่ที่อำเภอกุมภาวะปี บ่ไกลกันดอกพี่น้องนะครับมื้ออื่นคาดว่าก็น่าจะแล้วบ่เกินบ่ายโมงหรือบ่ายสองนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง นะครับ ถ้าบ่ได้แก้นั่นแก้นี่นะครับต้นมาบ่ค่อยได้แก้ดอกพี่น้องนะครับมีแต่แล้วแล้วเลย นะครับ นี่ครับ3 คันนะครับผม3 คัน เสร็จกะกำลังเฮ็ดของวังน้ำเขียวแล้วก็สายอุบล3ออกจากสายอุบลก็ยังสิไปกาฬสินธุ์อีก คาดว่าบ่ให้เกิน3-4 5 มื้อหรอกครับผมทางกาฬสินธุ์ก็ได้ เร่งเต็มที่คือกันล่ะพี่น้อง มันเป็นงะเหล็กรางนะครับพี่น้องเด้อนะครับเราก็ต้อง จัดให้เต็มสูตรแล้วครับ ให้พี่น้องพามาเบิ่งกัน อัน นี้ครับ นี่ก็ตัวใหม่พี่น้องเด้อเฮ็ดออกมาใส่นะครับ ลักษณะนะครับผม หูนะครับผม40 50แรงแล้วก็พวก ยันมาพวกไรรุ่นกลางๆใส่ได้เบิดนะครับผมกว้างนะครับกว้าง ย้ายฉีไก่ นะครับนั่งปลูกมันก็ได้นะครับ ถ้าเฮ็ดสไตล์นั่งปลูกมันผมจะเฮ็ดแบบพับให้นะครับเด้อ นี่ผมเฮ็ดแบบเอาไว้ถ้าย้ายฉีไก่ของผมเองนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเอาไปนั่งปลูกมันก็ได้นะครับสั่งพิเศษได้เบิดเฮ็ดได้เบิดครับ หรือว่าสิเฮ็ดแบบ เติมท้ายอีกก็ได้นะครับให้พับขึ้นมาใส่นี่ไว้นะครับ ผมแล้วก็เวลานั้นเราก็ เปิดขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ อีกสไตล์หนึ่งให้มันประมาณอีกจักศอกหนึ่งนะครับไว้ถ้านั่งนะครับ ผม อันนี้คือมันมีหลายสไตล์นะครับ พับขึ้นมาเก็บนี่ก็ได้นะครับ หรือพับ เปิดคางก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่น้องเขาสั่งเอานะครับเด้อเฮ็ดได้หลายสไตล์นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับเด้อเหล็กกล่องนะครับสวยงามนะครับเหล็กกล่องมันงามดีพี่น้อง หนา 2.8 นะครับหนาเติบนะครับแต่ว่า ผมอยากมันหนักโพดผมสิลดลงเหลือแค่ 2.5 นะครับผมอยากมันหนักแข็งแรงอยู่แล้วเพราะว่าผมสิสานไต้ให้นะครับ สานไต้ให้อย่างดี ตัก เปิดท้ายให้พี่น้องเขาเบิ่งดู ยกไปบ่มึง ไปบ่ เดี๋ยวสิเปิดดากให้เบิ่งนะครับ หยุดดันมาเลย ดัน นะครับข้างล่างนี่เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเด้อ ผมสิสานให้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเขาสิสานเหล็กกล่องสีให้เลยนะครับข้างล่าง ให้มันมั่นคงแล้วเขาสิแต้มบ่ให้มันเด้งนะครับบ่ให้มันสั่นบ่ให้มันหยังเลยนะครับ แต้มล็อกทุกหม่องนะครับเด้อ เหล็กหนานะครับผมเฮ็ดให้อย่างดี คือสานเป็นกากบาทยิงแล้วก็สานกากบาท แข็งแรงครับพี่น้องแบบนี้แข็งแรงเขาบ่ต้องห่วงเลยนะครับความแข็งแรง นี่คือข้างล่างนะครับพี่น้องจะได้เห็นนะครับ เหล็ก 2.8 เอาวางลง หนักเติบเลยตอนวางอ่ะ ฮะ สุดยอดเลย เดี๋ยว ไปพาให้พี่น้องเขาเบิ่งเอาลง ตึ้ม ครับ ตัวนี้ก็มองตั้งโฮมนะครับล็อกโฮมได้นะครับตัวนี้ อันนี้นะครับมองล็อกโฮมมองผู้ใดอยากเสียบโฮมก็เสียบได้นะครับ หูนะครับผม3หู4หุ่นนะครับ ตัวนี้40 50แรงใส่ได้เบิดผมดิ เน้นตะแกรงให้เพื่อความสวยงามนั่นนะครับถ้าผู้ใดบ่อยากได้ตะแกรงแบบนี้ก็สั่งได้เอาเป็นเหล็กทึบไปเลยก็ได้นะครับเหล็กทึบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับความหนาของเหล็กตัวนี้นะครับผมเอาหนาให้นะครับเด้อบ่เอาบางนะครับ ตัวนี้นะครับ กับบ่หนาจัดนะครับเอาแบบว่าน้ำหนักมันบ่ได้หนักหลายอันนี้เอา 1.4 มิลนะครับผม ก็ถือว่าหนาเติบนะครับ 1.4 นะครับเด้อ ถ้าบางก็นี่มันจะเป็น 1.2 นะครับ 1.2 ผมย่านมันบางโพดผมบ่เอานะครับผมเลยเอา 1.4 ให้นะครับตัวนี้ ความหนาของเหล็กแผ่นนะครับเด้อ 1.4 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ ที่ผมเรียกใส่ก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 นะครับตัวนี้ ตะไคร้ ตะละแนกไอ้ตะแกรงเนี่ย 2.5 นะครับ ตะแกรงเขาต้องเรียกนะใส่หนากว่านะครับ หนากว่าตัวนี้นะครับเพราะว่ามันนั่นเป็นตะแกรงนะครับ นี่แหละพี่น้องแข็งแรงแท้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็เลี้ยงงานพ่นสีนะครับผมพี่น้องเขาจะมาเบิ่งงานพ่นสีงานเทสสติกเกอร์นะครับตัวนี้ นี่แหละประมาณนี้พี่น้องเด้อ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่สำบายพุ่นหรอวะ เอาหมอนมาครับ เอาหมอนบ่ เอาหมอนมาให้ดูลูกชิ้น <laughs> เป็นไงพี่น้อง ผู้ใดสิต่อราคาอย่าไปหาต่อเด้อพี่น้องเด้อกว่าสิได้แต่ละคันเด้อนี่ เบิ่งเอาโลด กว่าสิเชื่อมแล้วแต่ละคันนี่ ไปหาหมอเดือนละ3เที่ยบ่ได้เซาอยู่เจ็บแอวพี่น้อง เว้าอีหลีเด้อครับบ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่ กว่าสิมันนั่งหมดมื้อพี่น้องเด้องานเชื่อม ผู้ใดติดต่อนี่ต้องคิดดีๆก่อนนะครับเด้อ เนี่ยเข้าเล็กนี่เข้าเล็กนะครับผมนี่เห็นบ่ ถ้าเล็กกล้องเฮ็ดจังไดเฮาได้เข้าเล็กยากบ่ ตัดเอาตัดเอาเริ่ม บ่ต้องมาเข้าเล็กจังซี่
เอาวันละ10 คันกันเลย
ถ้าเฮาบ่อยากให้พี่น้องเฮาได้ของดีๆเห็นบ่ แน่นอนอีหลีว่ะ <laughs> สุดยอดเลยว่ะเอา นี่ครับ ลวดเชื่อมพี่น้องเบิดเดือนละบ่แม่นน้อยๆลังนะพี่น้องเด้อ กับใบเจียใบเจียเบิดเดือนละเบิด800เห็นบ่ทอน800ใบพี่น้องใบเจีย บ่รวมกับอันไฟเบอร์ใหญ่เด้อบัดนี้ นะครับ ก็เพื่อพี่น้องเฮาทุกคนเลยพี่น้องเด้อให้ได้งานออกมาดีๆนะครับ ให้ได้ใช้งานได้งานคุณภาพนะครับผม บ่ได้ว่าเฮ็ด ไอ้สุกเอาเผากินนะครับเฮ็ดให้มันได้ดีที่สุดนะครับถ้ามันบ่ดีหม้องใดให้พี่น้องเฮาติชมมาเลยนะครับผมจะได้แก้ไขนะครับบ่แม่นหยังดอกถ้าลางเที่ยสร้างก็บ่ได้เห็นเบิดเด้นอกจากพี่น้องเฮา ติชมมาผมก็จังสิสอดเด้อฮะลางเที่ยก็ได้ นะครับพ้อจุดบอดหม้องใดจุดอ่อนหม้องใดนี้แนะนำติชมมาได้นะครับผมก็จะได้แก้ไขนะครับ บ่แม่นว่าให้เสริมเด้เสริมผมก็ต้องคิดราคาเด้แต่ว่าให้แก้ไขแก้อยู่ นะครับ บ่แม่นว่าสิให้เสริมนั่นเสริมนี่ให้ผมบ่เฮ็ดดอกนอกจากเติมให้นะครับ อยากได้ตัวดีจังซี่แล้วสิเอาในราคาเดียวกันมันก็บ่ได้เด้ <laughs> นะครับผม มันก็ต้องเพิ่มเงินจังซี่นะครับ ผู้ใดอยากได้ตัวดีดผ้าก็เพิ่มมาจาก 1,500 หรือ 2,000 จังซี่นะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ นี่ครับ เข้าเหล็กแล้วก็ได้เชื่อมโชว์เด้อพี่น้องบัดนี้ อย่างงานตั้งแต่ลายเด้อนะครับนี่ครับเป็นงานเชื่อมโชว์นะครับ จวดจ้าด เห็นบ่โชว์พี่น้องเฮาเนี่ยนะ ใช่พี่น้องเฮาก่อนทั้งไปติดตั้งทั้งอยู่นะครับ เบอร์โทรเขาก็มีเต็มเสียจังพี่น้อง มักเบอร์ใดก็โทรมาเบอร์นั้นล่ะ มักเบอร์ใด เบอร์ใดงามโทรมาเบอร์นั้นนะพี่น้องเด้อ <laughs> เบอร์ใดงาม สุดเส้นไป โอ้ สุดเส้นเลยเว้ย สุดเส้น สุดเส้น สุดเส้นพี่น้อง บัก 3.2 มิลน่ะ สุดเส้น สุดเส้นว่าซั่นว่า เดี๋ยวไปเบิ่งเขาอัดสายต่อพี่น้อง เชื่อมงามๆ ไปเด้อ อายเขาเด้อ ได้ยินบ่ โอ้ ลายเชื่อมอยู่ไสวะ บ่ผ่าน บ่ผ่านวะ ย่างหนีดีกว่า บ่ถ่ายวิดีโอดอก สายเชื่อมบ่งาม นะครับ ก็เป็นสายนะครับ 6 เซนบ่นี่ 5 ย้อนมีเท่าไหร่ ที่ออกมื้อนี้มัน 6 เซนหมดเด้ มันสามคันน่ะ สามคัน 6 เซน เอาย้อนอีกก็ได้ อัดไปละสามคำ อันนี้ก็เป็นสายไฮดรอลิกนะครับผม อัดเสร็จแล้วกัน <coughs> นี่สายสั้น อัดนะครับ สายแม่มสายไกลเบิดเหรอ จะได้สั่งมาอีก กวดได้เด้อมื้อนี้นะ หกตึงๆ อยู่ ปอกสายนะครับ เครื่องปอกสายอัตโนมัตินะครับ คนไม่ต้องเมื่อยนะครับ ได้งานเร็วด้วยนะครับ คุณนะ ระวังมือนี่แหละ นี่พี่น้องเด้อ นะครับ อ๋อ นะครับ พี่น้องเด้อ นะครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ จั่งไปพ้อกันอยู่อุดรนะครับผม บ้านหมากหญ้า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีกันต่อเลยนะครับผม มื้ออื่นเช้านะครับ สองคันติด เอามาติดนำกันเลยนะครับ